สวัสดีค่ะ ทิติการแซ่แต้ TL เซฟค่ะ นิยามการท่องเที่ยวของเซฟนะคะ เซฟเปรียบเหมือนกับโลกเป็นหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ และถ้าคนที่ไม่เคยเดินทางก็จะเหมือนกับการอ่านหนังสือแค่หน้าเดียว แต่ตั้งแต่เซฟได้รู้จักกับครอบครัวอ้วนผอมทำให้หนังสือเล่มนี้ของเซฟสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนจุดเริ่มต้นของเซฟนะคะ เกิดจากการที่พี่ซันแนะนำให้รู้จักกับครอบครัวอ้วนผอมค่ะ และได้เข้ามาเป็นทีมงานของอ้วนผอมจอมเที่ยวค่ะ หลังจากเซฟได้เข้ามาทำงานกับอ้วนผอมจอมเที่ยวทำให้เซฟได้เจอกับผู้คนมากมาย เจอประสบการณ์ใหม่ๆทำให้เซฟรักครอบครัวนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ และใครที่คิดว่ากำลังจะเที่ยวกับอ้วนผอมจอมเที่ยวนะคะ รับรองเลยค่ะว่าคุณคิดไม่ผิดแน่นอน เพราะอ้วนผอมจอมเที่ยวจะให้คุณได้พบกับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ และมีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ